ค่ะเมื่อแรกสถาปนาราชธานีกรุงธนบุรีและกรุงรัตนโกสินทร์นะคะภายหลังจากที่เราได้สูญเสียกรุงศรีอยุธยาเมื่อปีพุทธศักราช 2310 เนี่ยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะก็ได้ทรงกอบกู้บ้านเมืองแล้วก็ ก่อตั้งราชธานีแห่งใหม่ขึ้นนะคะโดยที่ทรงเลือก เมืองบางกอกซึ่งเป็นเมืองสำคัญตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ยเป็นราชธานีนะคะเมืองบางกอกนั้นเป็นเมืองที่มีขนาดเล็กนะคะแต่ว่าก็พอกับกำลังพลที่สามารถรวบรวมขึ้นได้ในขณะนั้นแล้วก็อยู่ใกล้กับป้อมปราการนะคะนั่นก็คือป้อมวิชัยประสิทธิ์นะคะซึ่งเป็นป้อมสำคัญซึ่งมีมาแล้วตั้งแต่ในสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะเมื่อพระองค์ท่านทรงสถาปนากรุงธนบุรีขึ้นนะคะก็จะมี สิ่งก่อสร้างนะคะงานศิลปกรรมแล้วก็อาคารที่สำคัญในรัชสมัยนั้นที่สำคัญก็คือพระราชวังเดิมพระราชวังของกรุงธนบุรีนะคะก็เป็นพระราชมณเฑียรที่ประทับแล้วก็ที่เสด็จออกว่าราชการของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีนะคะ ตามประวัติเนี่ยก็บอกว่าในเขตพระราชวังนั้นเนี่ยจะอยู่ใกล้กับวัดแจ้งนะคะหรือว่าวัดอรุณแล้วก็ใกล้ๆกันอีกแห่งหนึ่งก็คือ วัดท้ายตลาดหรือว่าวัดโมลีโลกยารามนะคะ ทั้งสองวัดนี้จึงถือเป็นวัดในเขตพระราชวังในสมัยกรุงธนบุรีด้วยนะคะ ที่บริเวณของพระราชวังเดิมนะคะที่กรุงธนบุรีเนี่ยต่อมาเมื่อมีการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์แล้วนะคะยังเคยได้เป็นที่ประทับของสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ากรมหลวงอิสระสุนทรซึ่งต่อมาก็คือพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่2นะคะดังนั้นในเขตบริเวณพระราชวังเดิมเนี่ยค่ะจึงยังเป็นที่เสด็จพระราชสมภพนะคะของพระราชโอรสในรัชกาลที่2ที่สำคัญนะคะถึง3พระองค์ด้วยกันนะคะองค์แรกก็คือกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์นะคะซึ่งต่อมาก็คือรัชกาลที่3นะคะอีกพระองค์หนึ่งก็คือเจ้าฟ้ามงกุฎนะคะหรือซึ่งต่อมาก็คือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวอีกพระองค์หนึ่งก็คือเจ้าฟ้าจุฑามณีนะคะซึ่งต่อมาก็คือพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเองนะคะในบริเวณพระราชวังเดิมนะคะต่อมาเนี่ยในสมัยรัชกาลที่5เนี่ยก็ได้โปรดให้เป็นที่ประทับของพระเจ้าน้องยาเธอนะคะและภายหลังต่อมาก็โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เป็นพื้นที่ของหน่วยงานราชการนั่นก็คือกองทัพเรือนะคะจนกระทั่งถึงปัจจุบัน เมื่อสิ้นสุดกรุงธนบุรีนะคะเป็นราชธานีอยู่ได้ 15 ปีเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์ความวุ่นวายในช่วงตอนท้ายนะคะต่อมาเมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่1นะคะท่านได้ทรงปราบดาภิเษกขึ้นเป็นปฐมกษัตริย์แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ก็ได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ย้ายราชธานีนะคะมายังฟากตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยานะคะโปรดเกล้าให้สร้างพระบรมมหาราชวังขึ้นนะคะเพื่อเป็นที่ประทับแล้วก็ที่เสด็จออกว่าราชการนะในรัชกาลที่1เนี่ยก็มีการ สร้างพระมหามณเฑียรนะคะเพื่อเป็นที่ประทับและต่อมาในสมัยรัชกาลที่2เนี่ยก็ได้มีการขยายพื้นที่ของพระบรมมหาราชวังออกไปทางด้านทิศใต้นะคะจึงได้มีอาณาเขตกว้างขวางขึ้นอย่างที่เราเห็นกันในปัจจุบันนะคะพื้นที่ของพระบรมมหาราชวังก็จะแบ่งออกเป็น3ส่วนหลักๆนะคะได้แก่เขตพระราชฐานชั้นนอกนะคะซึ่งเป็นที่ตั้งของอาคารที่ทำการหน่วยงานราชการต่างๆเขตพระราชฐานชั้นกลางซึ่งเป็นที่ตั้งของพระมหาปราสาทนะคะพระราชมณเฑียร แล้วก็เขตพระราชฐานชั้นในซึ่งเป็นที่ประทับส่วนพระองค์ของพระมหากษัตริย์พระมเหสีนะคะ พระราชเทวีแล้วก็เจ้าจอมต่างๆซึ่งเป็นในส่วนของ ข้าราชบริพารฝ่ายในซึ่งเป็นสตรีล้วนนั่นเองนะคะนอกจากนี้ในเขตพระบรมมหาราชวังค่ะทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะคะยังเป็นเขตพุทธาวาสค่ะเป็นที่ตั้งของวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะคะหรือที่เราเรียกกันว่าวัดพระแก้วแน่นอนว่าเป็น สถานที่สำคัญนะคะที่ประดิษฐานพระแก้วมรกตนะคะหรือว่าพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรนั่นเองฉะนั้นวัดพระศรีรัตนศาสดารหรือวัดพระแก้วก็จะเป็นวัดประจำพระบรมมหาราชวังซึ่งไม่มีพระสงฆ์จำพรรษานะคะแล้วก็ใช้สำหรับประกอบพระราชพิธีสำคัญต่างๆในพระราชสำนักนะคะสำหรับพระบรมมหาราชวังกับวัดพระศรีรัตนศาสดารามเนี่ยมีความสำคัญซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับศาสตราจารย์หม่อมเจ้าสุภัทรดิศ ดิศกุลด้วยนะคะเนื่องจากว่าพระองค์ท่านเนี่ย มักจะได้รับ พระมหากรุณานะคะให้เป็นเสมือนเป็นมัคคุเทศก์หลวงในการนำชมนะคะพระบรมมหาราชวังกับวัดพระแก้วเนี่ยให้กับ สมเด็จพระประมุขนะคะจากต่างประเทศนั้นก็จะเป็นอีกหนึ่งสถานที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับท่านอาจารย์และท่านยังได้ทรงนิพนธ์หนังสือนะคะซึ่งเป็นประวัติของพระบรมมหาราชวังกับวัดพระศรีรัตนศาสดารามซึ่งเสมือนเป็นคู่มือในการนำเที่ยวนะคะแล้วก็ยังเผยแพร่ผลงานของพระองค์ท่านเนี่ยมาถึงปัจจุบันนี้ด้วยนะคะ สิ่งสำคัญต่างๆนะคะในสมัยรัตนโกสินทร์เนี่ยยังมีวัดวาอารามที่อยู่ใกล้เคียงกับพระบรมมหาราชวังและเป็นวัดที่มีความสำคัญอย่างยิ่งอีกด้วยนะคะ ลำดับถัดไปนั่นก็คือวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามหรือว่าวัดโพนั่นเองนะคะสำหรับวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนะคะก็เป็นวัดสำคัญเนื่องจากอยู่ท้ายของพระบรมมหาราชวังนะคะแล้วก็รัชกาลที่1เนี่ยได้โปรดเกล้าให้ปฏิสังขรณ์นะคะสิ่งสำคัญก็คือได้โปรดเกล้าให้อัญเชิญ พระพุทธรูปจากวัดศาลาสีหน้านะคะหรือว่าวัดคูหาสวรรค์เนี่ยมาประดิษฐานภายในพระอุโบสถนะคะแล้วก็พระราชทานนามใหม่ว่าพระพุทธเทวมหาปฏิมากรนะคะก็เป็นพระพุทธรูปสำคัญ ที่เป็นประธานในพระอุโบสถการปฏิสังขรณ์วัดพระเชตุพนเนี่ยก็ได้ดำเนินเรื่อยมานะคะแล้วก็มีการปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่ในสมัยรัชกาลที่3นะคะมีสิ่งก่อสร้างที่สำคัญภายในวัดมากมายหลายอย่างซึ่ง ล้วนแล้วแต่สร้างขึ้นโดยพระราชประสงค์นะคะ ที่สำคัญก็คือบริเวณที่ฐานชุกชีนะคะหรือว่าพุทธบัลลังก์ของพระพุทธเทวปฏิมากรเนี่ยก็เป็นที่ประดิษฐานพระบรมอัฐินะคะของในหลวงรัชกาลที่1ด้วยดังนั้นก็จึงมักจะถือกันว่าวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามแห่งนี้เป็นวัดประจำรัชกาลที่1นั่นเองนะคะ สิ่งก่อสร้างต่างๆในวัดพระเชตุพนนะคะก็มักจะมีความสำคัญนะคะที่เกี่ยวข้องกับคติความเชื่อนะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเขาพระสุเมรุอยู่ด้วยนะคะแล้วก็ภายในวัดพระเชตุพนเนี่ยก็ยังมี พระพุทธรูปสำคัญนะคะที่อยู่ภายในวัดอีกหลายองค์อย่างเช่นพระพุทธโลกนาถนะคะซึ่งได้อัญเชิญมาจากวัดพระศรีสรรเพชญที่พระนครศรีอยุธยานะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีพระพุทธไสยาสน์หรือว่าพระนอนนะคะซึ่งเป็นพระพุทธรูปขนาดใหญ่ แล้วก็มีสิ่งสำคัญที่เป็นงานประณีตศิลป์นะคะชิ้นเอกในสมัยรัตนโกสินทร์นั่นก็คืองานประดับมุกนะคะที่บริเวณพระพุทธบาทเป็นลวดลายมงคล108ประการนะคะ อีกแห่งหนึ่งที่เป็นวัดที่มีความสำคัญนะคะในกรุงรัตนโกสินทร์นั่นก็คือวัดอรุณราชวรารามนะคะหรือว่าวัดแจ้งนะคะซึ่งได้เล่าประวัติไปในตอนต้นบ้างแล้วว่าวัดแจ้งเนี่ยเคยเป็นวัดซึ่งอยู่ในเขตพระราชวังเดิมนะคะของสมัยกรุงธนบุรีทีนี้ต่อมาเนี่ย สมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงอิสระสุนทรนะคะก็ได้เป็นที่ประทับอยู่นะคะต่อมาพระองค์ท่านเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่2ก็ได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ปฏิสังขรณ์นะคะวัดอรุณราชวรารามแห่งนี้นะคะ มีการปฏิสังขรณ์พระอุโบสถนะคะพระวิหารและที่สำคัญก็คือมีพระราชดำริให้ก่อสร้างพระปรางนะคะองค์ใหญ่ขึ้นเพื่อเป็นมหาธาตุสำหรับพระนคร แต่การก่อสร้างก็ยังไม่แล้วเสร็จนะคะมาแล้วเสร็จในสมัยรัชกาลที่ 3 เราจึงได้เห็นพระปรางวัดอรุณนะคะเป็นพระปรางที่มีขนาดสูงใหญ่มากที่สุดนะคะในสมัยรัตนโกสินทร์แล้วก็ มีสัญลักษณ์ที่สื่อถึงคติความเชื่อนะคะเกี่ยวกับเขาพระสุเมรุนะคะอันเป็นศูนย์กลางจักรวาลโดยเราจะเห็นบริเวณเรือนธาตุของพระปรางวัดอรุณนั้นมีประติมากรรมที่เป็นรูปของพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณอยู่ด้วยนะคะนอกจากนี้นะคะภายในอุโบสถของวัดอรุณราชวรารามนะคะก็ยังเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปสำคัญนั่นก็คือพระพุทธธรรมิสรราชโลกธาตุดิลกนะคะซึ่งกล่าวกันว่าในหลวงรัชกาลที่2เนี่ยท่านทรงปั้นนะคะหุ่นพระพักตร์ขององค์พระพุทธรูปด้วยพระองค์เองนะคะแล้วก็เช่นเดียวกันค่ะที่ฐานนะคะหรือว่าพุทธบัลลังก์ขององค์พระพุทธรูปประธานนั้นเนี่ยก็เป็นที่ประดิษฐานพระบรมอัฐินะคะของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยดังนั้นก็จึงถือกันว่าวัดอรุณราชวรารามแห่งนี้ค่ะเป็นวัดประจำรัชกาลที่2อันเนื่องมาจากเกี่ยวข้องกับพระราชประวัตินะคะแล้วก็พระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านนั่นเองค่ะ วัดสำคัญอีกแห่งหนึ่งของกรุงรัตนโกสินทร์นะคะก็คือวัดสุทัศน์เทพวรารามนะคะอยู่บริเวณใกล้ๆกับเสาชิงช้านะคะวัดแห่งนี้มีประวัติการก่อสร้างนะคะตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่1แล้วค่ะพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมีพระราชดำรินะคะที่จะให้สร้างพระวิหารขึ้นนะคะแล้วก็ก่อสร้างเป็นพระอารามขึ้นโดยเมื่อแรกสร้างนั้นเนี่ยท่านพระราชทานนามให้ว่าวัดมหาสุทธาวาสนะคะโดยมีพระราชดำริว่าเมื่อสร้างพระวิหารหลวงขึ้นมาแล้วเนี่ยจะให้เป็นที่ประดิษฐานนะคะพระศรีสักยมุนีซึ่งเป็นพระพุทธรูปขนาดใหญ่นะคะที่อัญเชิญมาจากวัดมหาธาตุจังหวัดสุโขทัยนะคะเมื่อครั้งที่อัญเชิญ พระศรีสักยมุนีเข้ามานะคะก็อย่างที่ทราบกันค่ะว่าจะเป็นเกี่ยวเนื่องกับประวัตินะคะความเป็นมาของบริเวณท่าช้างด้วยเนื่องจากว่ามีการอัญเชิญพระพุทธรูปมาทางน้ำนะคะแล้วก็ขึ้นท่าที่บริเวณท่าช้างนะคะแต่ด้วยความที่พระพุทธรูปนั้นมีขนาดใหญ่จึงจำเป็นจะต้องรื้อกำแพงเมืองลงบางส่วนนะคะทำให้บริเวณตรงนั้นเนี่ยก็เรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่าท่าพระเนื่องจากเป็นท่าที่อัญเชิญพระศรีสักยมุนีขึ้นมานั่นเองนะคะในครั้งนั้นในหลวงรัชกาลที่1ทรงพระราชศรัทธาเป็นอย่างยิ่งนะคะก็ถึงกับ มีบันทึกกล่าวไว้ว่าพระองค์ท่านเนี่ยได้เสด็จพระราชดำเนินนะคะโดยพระบาทแล้วก็ทรงถอดฉลองพระบาทนะคะทรงพระดำเนินตามองค์พระพุทธรูปเพื่อไปประดิษฐานยังวัดสุทัศน์ด้วยนะคะ เมื่อประดิษฐานเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีการก่อสร้างสิ่งต่างๆนะคะ ภายในพระอารามตามมา การก่อสร้างนั้นก็มีเรื่อยมานะคะ จนกระทั่งถึงรัชกาลที่ 3 แล้วก็ในสมัยรัชกาลที่ 3 นี้เองค่ะ ที่ได้พระราชทานนามวัดแห่งนี้ว่าวัดสุทัศน์เทพวรารามนะคะ สิ่งสำคัญที่น่าสนใจนอกจาก พระวิหารซึ่งประดิษฐานพระศรีสักยมุนีแล้วเนี่ยนะคะ ยังมีพระอุโบสถนะคะ ซึ่งเป็นพระอุโบสถที่มีขนาดความยาวมากที่สุดในประเทศไทยนะคะ ภายในประดิษฐานพระพุทธตรีโลกเชษฐ์เป็นพระพุทธรูปประธาน สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 3 นะคะ และเบื้องหน้าก็ยังมีพระพุทธรูปที่เป็น พระพุทธรูปปูนปั้นระบายสีนะคะ ประทับนั่งอยู่พร้อมด้วยพระอสีติมหาสาวกอีก 80 องค์ ซึ่งเหล่านี้นะคะล้วนเป็นสิ่งก่อสร้างที่มาสร้างเพิ่มเติมในสมัยรัชกาลที่ 4 นะคะ ที่วัดสุทัศน์เทพวรารามแห่งนี้ค่ะ เป็นวัดที่แสดงถึงงานศิลปกรรมที่สะท้อนคติความเชื่อเรื่องของเขาพระสุเมรุนะคะ เรื่องของศูนย์กลางจักรวาล เนื่องจากพระวิหารหลวงเนี่ยค่ะ เสมือนศูนย์กลางจักรวาลนะคะ แล้วก็พระอุโบสถเนี่ยซึ่งอยู่ทางทิศใต้เนี่ยเสมือนชมพูทวีปนะคะ ซึ่งอยู่ทางทิศใต้ของเขาพระสุเมรุ แล้วก็ที่หน้าบันของพระอุโบสถ ซึ่งเป็นรูปของพระอาทิตย์และพระจันทร์เนี่ยค่ะ ก็แสดงถึงการโคจรนะคะของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ ซึ่งโคจรรอบเขาพระสุเมรุ หรือว่าล้อมรอบ พระวิหารหลวง ซึ่งประดิษฐานพระศรีสักยมุนีนั่นเองค่ะ ทั้งหมดที่กล่าวมานี้นะคะ จึงเป็นตัวอย่างของงานศิลปกรรมนะคะที่ บ่งบอกที่มาที่ไปนะคะ แล้วก็แสดงถึงคุณค่าและความสำคัญเมื่อแรกสร้าง สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ให้เป็นราชธานีค่ะ